วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำคณะผู้บริหารระดับสูง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมให้การต้อนรับนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เยี่ยมชมบูธงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดกิจกรรมภายใต้แนวคิด รื่นรมย์สุขฤดี ณ ที่แห่งการให้ ในการนี้ นายเถลิงศักดิ์ เพ็ชรสุวรรณ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมทช.ร่วมให้การต้อนรับ ณ สวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ร่วมจัดบูธกิจกรรม เกมคำต้องใบ้ และเกมปริศนา คิว อาร์ พร้อมทั้งวงโฟกซอง และยังมี วี ที อาร์ เกี่ยวกับผลกระทบของขยะทะเล มาให้ความรู้แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน รวมถึงมีของรางวัล อาทิเช่น ตุ๊กตาพยูน ปลาหมึก ปลากระเบน ไดโนเสาร์ หมวก ถุงผ้า มาแจกมากมาย อีกทั้งมีการเดินรณรงค์ในกิจกรรม เพื่อลดรับ ลดให้ ลดใช้ถุงพลาสติก และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาขยะพลาสติก ร่วมกันลด ละ เลิกการใช้พลาสติกและโฟม อีกทั้งยังมุ่งหวังให้คนไทยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งขยะให้ลงถัง และชวนให้พี่น้องชาวไทยเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก